สองคนที่จะมายืนเนี่ยทำไมเนี่ย
เฮ้ยแขนอะไรวะเนี่ย
โอ้ยยิงเลยลูก มายืนขวางกัน
เจอมันนี่ เจอพ่อแมน
ตามผลงานด้วย
ข้าวดิเพิ่มไอ้ฮะ ฟีโน่ฟีโน่เอาไปรับ
ดีมากเอา
ฟีโน่ ไปแล้ว
โอ้ย
ตั้งอย่าเบื่อนะนี่เลย โอ้
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น เรียกวางแล้วดิวางแล้ว
นี่พร้อมเลยพี่ นี่ไม่ได้
ไปเลยเก็บได้มั้ย
ยังแม่ยังไม่หายเลย อ้าวเดี๋ยวมันต้องบอกได้คนแล้ว มันบอกตอนไหน
เบ๊ก ชัวร์
แป๊กกิน
โอ้
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
พ่อไม่มีเงินแม่กับแม่ แม่ไม่ให้เอาไป เรา
ข้างในพี่ข้างในหัว
พี่บอล
ตั้งใจเย็น วางมา
เบอร์5ดีกว่า
โอ้ย
พี่พี่ขับไปเลยพี่ พี่ขับไปไปสายไว้
บอยลงมา ตามบอย นี่ไอ้นายชนอยู่เฮ้ยไอ้นายดูไอ้นายดู
บาสด้วยนะบาส
สูสีกันนะ สนาม มันเล็ก
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ
ไปพี่ไปไปแล้ว
โอ้ย ขอโทษเพื่อนหน่อยลูก
พี่ยิงกลางประตู
พี่โนออกข้าง
เจ็บนั่นน่ะพี่เจ็บนั่นน่ะ
พี่โนออกไปข้าง พี่โนไม่ฟังโค้ชเลย
พี่ ช่วยโน่ได้
ป่วยหนูแล้ว
พี่ช่วยโน่ได้หลอกเล่นแล้วเมื่อกี้น่ะ เล่นแล้วให้เล่นแล้ว
โอ้โหดักได้เฉยเลยไอ้โน่
หัว
นิดเดียว
ไปพี่
ไปพี่แก้มือให้ได้พี่
โอ้ เฮ้ยไม่เข้าเหรอ ผ่านไปไหนไงเนี่ย
ได้พี่เดี๋ยวทำได้ทำไม่ได้
อย่าออกมึงบอกว่ากูมึงอย่าบอก โอ้พ่อ แม่ดิ เลย
พีคต้องเข้านะลูกเนี้ย
เดี๋ยวแม่กูโทรหาแม่หมด แม่ปลาอัดคลิปแล้วเดี๋ยวแม่ ไม่ไหวอัด
อะไรดิวๆ
<laughs>
ฮะ
ว่าอะไรนะ
ไปเข้าหาพ่ออะไรสักอย่างนี่แหละ
มึงก็ที่มึงยิงได้แม่
เอาเหรอ
เออ นี่แหละที่พูดบอกเพราะเนี่ย
อ่า
คนไทยยิงกันเหลือ3
โดนอบรมแล้วนะ
คนเลย
อย่าก้มหน้าอย่าก้มหน้าอย่าก้มหน้า
คุณย่าตาวบัน
โอ้
บรรจง กูยิงที่ คำนูเลย
โอ้ยไม่ให้จัง
โอ้เป็นไงอ่ะดูบอล เรื่องบอลมาดิ
ย้อนดิย้อนดิ
เด็กทิ้งจังหวะหน่อย เบอร์3
โอ้ยนี่เดียว เขาไม่มีอะไรเขาเตะทิ้งอย่างเดียวเลย
เนี่ยไงคนยิงได้สามเว้ยมีตาวัดคุณย่าบรรจง แล้วก็บรรจบ
อามีมาเร็วๆหน่อยลูกเดี๋ยวเขาก็ประกบตัวเดี๋ยวก็ส่งไม่ได้
ไม่มีคุณตา คะแนนมันเชียร์
โน่เคลียร์เลยโน่เคลียร์บอลเลย
โน่ขึ้นมาเลยอามี่ไม่ให้
ดันแล้ว
พลิกเอ้ยเยี่ยมมากพลิก เดี๋ยวได้นะพลิกเดี๋ยวได้นะ
ห้าม โอ้ยของใครของใครสัตว์
พลิกงกก้มหน้าเลยพลิกเอ้ย นิดเดียวลูกเออ
ทีนี้มันดอกมาบอกว่ามันดอกมาร้อยทีมันดอกแล้วจีเดือนดอกก่อนนี้อย่าบอก นี่ไงระดับพี่บาสนี่ไง
สวย
เป็กสวย กลางๆเลยพี่กลางเลยพี่หัวมอง
ข้ามหัวแล้วโอ้โห สวย เป๊กไอ้เป๊ก ไหนพ่อเป๊กอยู่ไหน พ่อเป๊กอยู่ไหนพ่อเป๊กเสียแล้วนะพ่อเป๊ก
ผมไม่ ผมก็ไม่รู้อ่ะผมได้บีสีเขียวแล้ว ทำไมกูไม่ได้เอาไนกี้ลายดีวะ กูเปลี่ยนทันไหม ไม่ถ้าเกิดเป็นรอยยิงอะไรได้สตาร์ทคู่ใหม่
ไม่ครับ พี่โน่มี10 คู่แล้วครับ
มันไม่ใส่
ไม่รู้จะใส่สองตีนไหนแล้วครับ
ใส่แค่คู่ สีเขียว
อันนี้วันนี้อันนี้ใส่2 คู่ครับ
โน่ช่วยน้องหน่อย
โน่ใส่อะไรอ่ะพี่โน่
พลิกไปพลิกขึ้นเลยขึ้นเลย
พี่โน่เท้าเอาแบ๊เจ็บเหรอ
พลิก เก็บลงแล้วเก็บลงขยับขวา เข้าแล้ว
เรียบร้อยนะโอ้โห
ก่อนมันไม่มี
ซันจะเบื่อแล้ว
แค่บอก
เก็บลงแล้วเล่น
มันไม่เปลี่ยนฝาเลยน่าจะไฟนะ
ไม่ออกแล้วนะ
แล้วไม่ออก
โอ้
พลิกไป
ไปเตอร์ไปเตอร์แทง
ปีเตอร์สู้ๆ
โอ้ย
โน่ไปช่วยน้องหน่อยโน่
ไปยิงเข้าทีเป็นเสียง
พลิกไปรับบอลไปรับบอลพลิก
กวินไหนบ้างกวิน
เฮ้ยเขาสอง
มันพลินแบบ
โอ้ย โอ้เจ็บเลยนะ
ลุกลุกลุก
นั่นแหละ
โอ้จูบบอลเหรอเด้อปะเนี่ย
โน่แถวสองอ่ะโน่แถวสองอ่ะ พี่โน่ฝั่งขวาเนี่ยยืนฝั่งเนี้ยเนี่ย
เออ เขารู้หมดเลยทีเนี้ย
เอาตัวไปหลอกดิหา
เตอร์
สาวบางอ่ะสั้น
ไอพีทดูนะกล้าหลอกนะ หน้าขวา เป็ดดึงมันออกมาดิเป็ดดึงมันออกมา
ไปตรงนี้รอข้างสนาม
พีเตอร์ได้นะ
เข้าแล้วโอ้โห
สวย
โอ้ย เดี๋ยวได้พี่เดี๋ยวได้ลูกเดี๋ยวได้
เก็บลงก็พาขึ้นไป วางให้ก่อน ลุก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  อย่ามาไป
เร็วเร็วพลิกไปพลิกโน่ขึ้นมาช่วยพลิกเร็ว
เอา
ให้ก่อนให้ก่อน
ยิง
ให้บอลแล้วทุ่มไอ้โน่ยังดิ โอ้เถิน เจ้าเอาเลยพี่เจ้าเอาเลย ให้ก่อน
โอ้ดึงเลย
โอ้ย
ไปละตัว
มองหน่อยลูกมองหน่อย
บอกเลย มันต้องไปอย่างนี้ เราไม่
พลิกไป วู้สวย
โอ้โห เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ขึ้นขึ้นพี่ได้แล้ว เอ๊ะ แรกเลยเอาพี่โน่เล่นหน้าพี่มันยืนจ่ายบอล ตอนแรกดีข้างหลังดีไอ้โน่
โอ้โหบอลลงบอล
ได้แล้ว
น้องพีค
โอ้
ไอ้น้องพีคก่อนนะ
ย
โน่ แป๊กสวยแป๊ก
เฮ้ย
แป๊กลุกแป๊กลุกลุกลุก
เอา กรรมการต้องไปเปลี่ยนเสื้อแล้ว
อาการไม่จับบอลเลยแล้ว
เด็กก็ส่งให้กรรมการไม่จับบอลเลย
ไม่
โอ้ย
นี่เร็ว
เดี๋ยวจานดูหน่อยจานดูหน่อย
เล่นเล่นเล่นเอาโน่โซล่า เอาเลย
โอ้ย
เอานะเราเข้า ช่วยนะช่วย ดีมากพีคให้บอล
สวยให้สิลูกให้สิโอ้ย
เดินต่อเดินต่อ ดีเลยนะดีเลยดีเลย
ลุกโน่ลุก
ไปไปไป
แป๊กไป แป๊กลุกลุก โอ้
ช่วยเลยช่วยเลย เฮ้ย
เอาส่งกลับอ่ะส่งกลับหลังอาจารย์
มา
นะ กรรมการเขาไม่เป่าก็ไม่ฟาวครับ แต่กรรมการเขาไม่เป่าครับ
ฉุกละหุกไงเมื่อกี้นี่ไง
พี่น้องบอกจะลง ก็รู้อยู่
เป๊กทำไม
มันต้องมายืนนี่แตะไป
ถอยมาถอยดิถอยมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเร็ว เอาให้ได้นะพี่ เล่นเล่นเล่นอย่ามา
โน่เข้าดิ
มาแล้วมา
ไป ไป
ยืนไปดิ โอ้รู้
ทันอย่าเมินนะทัน ช่วยหน่อยพี่
เอาไม่เข้า สวย
ให้เสียกันลูกให้จะเอาให้เสียกันเยี่ยม
ได้ที่หนึ่งแล้วนะ
โน่ไปเลยให้โน่ไป
โอ้ขาอ่อน เยี่ยมลูก
โอ้สวย
เฮ้ยเก็บแล้วไปเก็บแล้วไป
พี่โน่เข้าบอลดิ โอ้ยขาอ่อน
ไอพี่มาพี่
พี่โน่
พีทพ่อให้500พีท
เออ ได้แล้วพี่โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตรงกรอบแล้ว
เว้นเนี่ยว่ามีบางแก้วทำจริงๆ
เล่นกันดีเลย เดี๋ยว
29แล้วมั้ง
เรื่องใส่อันใหญ่ใช่ไหม
โดนหนัก30
มันจะได้ save ขาตัวเองรู้ไหมลูก
มามามาพี่มาพี่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา เดี๋ยวบอลเรานะบอลเรา พี่โน่เลยพี่โน่เลย พี่โน่พี่โน่ ให้ดิพี่ยาวนะยาวไป เตอร์รอนะพี่โตรอก่อนนะรอ ให้มาโอเคจับไปดิไป
โน่ช่วยให้น้องหน่อย
โอ้พี่ ใจเย็นใจเย็นจับดิโอเคโอเค ขยับมา มาพี่ต่อยช่วยนะช่วยเลย
เอาเล่นที่ลูกได้ทันเนี่ยน่ะไม่ออกนั่นน่ะ
ไม่ออกนะทำไมไม่ต้องปล่อยนะเล่นเลยไม่ออกเล่นเลย
อีกแล้ว
ช่วยดิช่วยเลย
เอาไอ้นี่ออกไปทำไม
ให้ ไป ไปเลยนั่นแหละ
โอ้โห ได้ดีใจมันนัดกันตอนไหนวะเนี่ย นัดกันตอนไหนวะเนี่ย อะไร
อ้าวจะแยกกันทำไมล่ะ
ไปโน่ไป เร็ว
โน่อย่าขาอ่อนแข็งแรง
โอ้ย
พี่เนี่ย
โอ้ย
อะไร พี่ตาถอยหลังนะถอยดูบอลนะถอย พี่ตามไปเขาเตะลูกตามพี่ตามไปเก็บไปไอ้พี่เก็บไม่ได้
นี่ไง โชว์หน่อยโค้ชโชว์หน่อย
พี่ต้าขึ้นเลยพี่ต้าขึ้นสุดเลยเอ๊ะขึ้นสุดเลยไหมโอ้ขึ้นสุดเลยพี่โอเคเกาะเกาะพลิกเกาะ
นี่
ให้ นั่นเลยให้เรา
โน่พลิก
เยี่ยม
อะไรนะ
เวลาซ้อมเวลาซ้อม
เยี่ยมมากพีเตอร์ เยี่ยมเยี่ยมทำ
อันนี้หันกล้องทันไหมเนี่ย
ทัน
โน่ไล่เลย
เอา
ให้เลยให้
โอ้ยนิดเดียว
ไล่ต่อไล่ต่อ
พี่เราสวย
ช่วยกันให้เสียงกัน
นั่นแหละ
สวยไป
เอาไป โอ้โห
มา
พลิกมาเล่นสิลูก
กรรมการเล่นสิ
ไข่เยอะจัง
เราได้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 
เอาอีกลูกเอาอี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 ก
ไข่
เอาเยอะๆเอาเยอะ มีโอกาส มีโอกาสนับลูกได้เสียนะเนี่ย
เราได้เราได้
ไม่มี กูคุยกับไอ้ไซตามะ คุยกับไอ้
เอาเลยเอาลูกเอาหน่อยเอาอีกเอาอีกพี่เอาอีกเอาอีกลูก ไอ้โน่อะ
พลิกสู้เลย ได้พีเตอร์
เฮ้ยสุดยอด
โอ้ยอีคานแล้ววันเนี้ย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเล่น
ไปเจโน่จะโดน ผมคาดนะว่าเจโน่ยิงแฮตทริก3 ลูกภายใน10 นาที
เอาเหรอ
ผมคาดเดาว่า
คาดเดาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ผมคาดเดาว่ากลับบ้านไปเจโน่จะโดนพ่อด่าเพราะว่าไปเตะ ขา
หัวมอง
<laughs>
จับบอล
สวยสุดยอด
โอ้ย
ไปอีกไปต้องไป
นั่นแหละนั่นแหละอย่าปล่อยอย่าปล่อย
โอเคเล่น
ได้ไปดิโน่โน่
กลับไปเจโน่จะยิงแก้ว
สวย
ขยาย
โอ้ย
ลูกเดียวเจโน่แฮตทริก เจโน่แฮตทริกผมให้เลย20
<laughs>
บาท
อ้าวจริงนะ อ้าวเอาพูดเลยพูดเลยพูดเลยเอา
เจโน่ยิงได้ผมให้เลย100
เอา
3 ลูก
โอเคอีกลูกเดียวนะ อีกลูกเดียวดิมันยิง2 ลูกแล้วไง
อ๋ออีกลูกนึงเหรอ
โน่โน่โน่แฮตทริกเลยโน่
เนาะ
น้าพลอยบอกอาชีพลูก100
<laughs>
ทำไมวะจะพลอยไหมเมื่อกี้เนี่ยพลอยบอกว่าให้100ที่เข้าพลอยให้100
พลอยถามแม่ยัง
ให้เดี๋ยวขอแม่ไปไหน
เขามีเงินส่วนตัวเขาอยู่
2,000เอามาแจกจ่าย เอาไปเติมเกม200
เออ
เล่นพีเก็บลง
โอ้ยพริกไม่หมกไปแล้วลูก
บอลนี่มึงบอล เก็บแต่มึงไม่เอาบอล โอเคมา
โน่
โน่มาโน่
โน่ไปไหนวะ
ไอโนไปไหนวะ
มาไหม
ปล่อยปล่อยเออ
เฮ้ยให้โน่ให้โน่เยอะๆปั้นโน่ดิเฮ้ย
เอ้ยเอาอีกไอโนจะแบ่งเลย
บอลลงพุ่ง
สวยลูกเอา
ดีๆเราจะบอลดีๆ อย่าเมา
เยี่ยม
โน่ไปไหน
พี่มอง
อ้าว
ใจเย็นใจเย็น
จ้า
นั่นแหละนั่นแหละ
โน่มา
เก็บลงพี่
ปล่อยอะไรเราไปบอลยังไปไม่ถึงบอกปล่อย
เอาหลอกเพื่อนไงไอ้หลอกคู่ต่อสู้ไง
อาเม่อาเม่
เอา
โอ้ย เฮ้ยโน่ลงมาเอาบอลหน่อยดิจะได้ยิงเนี่ย
อ๋อพี่พลอยบอกว่าพี่พลอยจะให้ลูก100
มาแล้วมาแล้ว
เนาะพี่พลอยบอกให้ 100
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
จรวดทางเรียบแล้ว
ให้โน่โน่ขยับเข้าในเลย
เฮ้ย
โน่มันทุ่มเองเลย
นี่หลอกอะไร
พี่พลอยบอกว่าให้100พี่พลอยบอก
โน่ยิงเอง
สายมาสายโน่
เฮ้ยให้โน่ให้โน่โอ้ยมึงไซส์ทำไมเนี่ย
โอ้
ให้โน่อีก
ยิงเอง
โอ
ยิง้เองพีคยิงเองให้โน่ช่วยพีคหน่อย
ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ไอ้นิว
ไม่ได้โน่ยังไม่ได้
ไอ้ดิว
assist สอง assist สองยิงสองแล้วนะ
ไอ้ดิวต่อยพ่อ
ไม่เข้าตรงไม่ตรงกรอบ
ไอ้ดิวสะกิดเฉยไปข้าบุกดิลุยเลยบุก ปวกแดงต้องมีอัดฉีด ถ้าไม่มีไม่มีแรงเล่น
อ๋อไม่ช่วงนี้เวลาซ้อมเราไง เนี่ยดูอ่ะ ขึ้นหลังลูกหลังหลัง
ไอ้พีกอะขึ้นพีกอะขึ้นพีก
ขึ้นหลังขึ้นหลังพีอ่ะ
โอ้ยเยี่ยม
โอ้ยเล่นยากไปลูกเอามาดีแล้วดีแล้ว
โนพี่พลอยบอกว่าให้100อ่ะโนไปกลางแล้วเหรอ
ยิงอ่ะยิงอ่ะ
โอเค
เข้าดิเข้าดิเข้าดิ โอ้
อะไรทำอะไร
สวย โอ้โหหลอกหลอกหลอกดิจิตอล
เดี๋ยว ให้พี่ให้พี่ เออไปเลยไปเองไปเอง
โซโล่เดียวโซโล่ สายลุย
สวยยิงเลยเนาะ
สายลุยเรียบร้อยเรียบร้อยดิ
โอ้ย
เดียวเดียวโอ้สุดยอดเลย
มันกี่ขาแล้ววันเนี้ย โอ้
โอ้ยพี่พลอยจะเสียตังค์แล้วไม่เสียซะงั้น
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โลกไป50 บาท โอ้ยโน่ได้บอลเลยวะ
บอลนั่นไงก็โดนบอลเมื่อกี้
เฮ้ย โน่พกบอลให้0 บาท
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเลยลูก เออนั่นแหละ
โอ้ย
โอ้
ไปส่งให้ใครน่ะ
ยิงเยอะแล้ว ขาอ่อน
เขาก็ไม่เอาแล้ว
ตายแล้วขอเปลี่ยน